เอาล่ะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นาย Ahtee PaPaNG นะครับกับเกม Pathogenic วิวัฒนาการเชื้อโรคยึดร่างกายมนุษย์กันอีกเช่นเคยนะครับผมสำหรับใน part ที่แล้วนี่ เราก็ได้เล่นเจ้าเชื้อราสปอร์ที่เข้าไปแหวกว่ายในร่างกายมนุษย์ ซึ่งในวันนี้เดี๋ยวเราก็จะทำการเปลี่ยนร่างเจ้าตัวนี้ ให้มีรูปร่างที่ไม่ใช่ตัวกลม ซึ่งจะเป็นร่างอะไรกันนั้น เดี๋ยวก็ต้องไปดูกันนะเริ่มเล่นกันเลยดีกว่า คราวนี้นี่เราจะยึดสมองได้หรือไม่ คราวนี้เรากลับมาใช้เป็นนี่ลูกซองครับผมแม่รุนแรงกว่าเยอะ โอ้โห ตอนนี้วิ เริ่มมาโคตรดีเฮ้ย ได้อัปเกรดปืนเลยเพื่อนโอ้ย แล้วก็โจมตีจากสี่ทิศทางนี่แหละ ดีที่สุด ระเบิดตุ้ม มาดิเพื่อน พลังงานฉันเยอะ ถ้าเพิ่มความรุนแรงในการยิงได้นี่ก็น่าจะดี ไอตัวนี้ โอ้ย เอ้ยพ่นอะไรก็ไม่รู้ ไอตัวด้านบน มาจ่อๆครับผม นี่ จังหวะกำลังดีครับผม <laughs> โอ้ได้โล่ด้วย เอาดิเพื่อน ไอตัวสายทิ่ม โดนไปซะโอ้ยใจเย็นใจเย็น มา ระเบิดใส่หน้า ได้โล่มาสอง นี่มันห้องสำหรับการขายของ เดี๋ยวขอเก็บเงินเพิ่มแล้วก็ค่อยไปซื้อของละกันนะ ห้องด้านบน ยังไม่ได้สำรวจ โอ้โห ทางแคบๆแบบนี้ ต้องเล่นอย่างระมัดระวังที่สุด มาใกล้ๆสิเพื่อน มาสายตอด อุ๊ย โล่เราหายไปแล้ว อะไร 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 เฮ้ย ด้านบน มีของให้เลือกครับผม เอาอันนี้ละกัน สวมใส่เข้าไป ทางด้านล่างครับผม แมกนีโตโซม กระสุนปืนน่าจะถูกดึงดูดเข้าหาศัตรูหรือเปล่านะ เฮ้ย ยิงแล้วก็ อ๋อ ดูดกลับครับผม อาจจะมีการสร้างจังหวะ2 damage ก็เป็นได้ อันนี้เป็นอมตะสะท้อนกระสุนของศัตรูเป็นเวลา4วิจัดมาสิ ไว้ตรงกลางครับผมเดี๋ยวมาลองใช้กับเจ้าบอส ยิง นี่โอ้ย เจ้านี่ มากระสุนของมันไม่น่ากลัวสักนิด เจ้าตัวกลม โอ้ย เฮ้ย สะท้อน เอาเฮ้ย ไม่โดนนะผม โอ้โห หมดฤทธิ์ เฮ้ย น่าจะสะท้อนเลเซอร์ไม่ไหว โอ้โห ทีแบบนี้อ้ายไม่มีพลังใช้ เดี๋ยวก่อน ยิงเข้าไป โอ้ย เลเซอร์น่ากลัว หลบเรื่อยๆ หลบเรื่อยๆ เรามันสายพริ้ว สุดยอดครับผม สวมแทนอันนี้ละกัน นี่ ไม่ต้องใช้หรอกเพื่อน ผ่านเข้าไปสู่ นี่กระเพาะอาหาร ลำแสงดึงกลับ magnetic เมื่อกี้ขายไปแล้วเรียบร้อย เราเพิ่ม damage แบบนี้น่าจะดีกว่าครับผม เจ้าพวกนี้ มันทนกรดในกระเพาะอาหาร เพราะฉะนั้นก็เลยค่อนข้างจะอึด โอ้โห ห้องนี้โคตรอันตราย ต้องเล่นแบบใจเย็นนะผม เจ้าพวกนี้เอ้ย ค่อยๆฆ่าทีละตัว ยังไม่จบ ยังไม่จบ ระวังเพื่อน แม่มันยิงกระสุน อุ้ย แต่เจ้าตัวเล็กพวกนี้ท่าทางกระจอก ตายง่ายๆครับผม โอเค ระวังกระสุนมัน ยิงจ่อๆ ยังไม่ตายอีก เกะกะ อย่าเพื่อน เอ้ย ไม่โดน ไม่โดน อุ้ยทำไมมันอึดโคตร ตายยากเหลือเกิน ได้เวลาการเปลี่ยนร่าง ในคราวที่แล้วนี่เราเปลี่ยนเป็นเจ้าตัวนี้ใช่ไหมติดอาวุธได้ค่อนข้างจะเยอะ อันนี้ก็เพิ่มประสิทธิภาพด้านในได้ค่อนข้างจะสูง เน้นประสิทธิภาพด้านในละกัน ยังไม่ได้ลองใช้การสะท้อนกระสุนเลยเพื่อน เดี๋ยวมาลองใช้กันดู ดูสิ เฮ้ย โอ้โห นี่ไง โอ้ย สะท้อนกลับไป101ได้อยู่ ระเบิด ตุ้ม เข้าหน้าแหก ยังคงใช้ลูกซอง คู่ใจ อะไร อะไร จ่อด้านข้าง โดนไปครับผม เอ้ย อาวุธโคตรถนัด การยิงครั้งแรกหลังจากไม่ได้ยิง 5 วิ เพิ่มความเสียหาย 100% วิเอามาดิ พอไม่ได้ยิงนานๆ 5 วิแม่การโจมตีจะแรงขึ้น นี่แล้วก็ติดมาเป็นทางด้านขวานะครับผม มีอาวุธใหม่ นี่ค่อยๆยิงระเบิดจากทางด้านขวา โอเค รับมาเป็นของใช้งานนะผม นี่ epic อ๋อ Spore Cannon คราวนี้แกไม่รอด นี่ปิ้ว ยิงพลังใส่ อุ้ยใจเย็นใจเย็น ต้องคอยหลบ บรุ่ง โอ้โห ยิงแทบไม่เข้าเลยเพื่อน <laughs> แม่ร่างกายอันแรกของมันนี่ค่อนข้างจะมีความถึกครับผม โอ้ยโอ้โห แล้วเราก็ต้องเน้นระยะประชิดซะด้วย โอ้ย ยังจะมีหมอกพิษอีก เฮ้ย ปืนของเรามันเบาเกิน นี่เล่นระยะประชิด ทำเกราะมันให้แตก โอ้ย ใจเย็นใจเย็น อุ้ย โอ้ย แม่แค่กระเพาะอาหาร ก็แทบจะเอาตัวไม่รอดนะผม อุ้ยเริ่มตัวแตก เกราะแตกแล้วเพื่อน นี่ยิงเลเซอร์เหรอจ๊ะ อุ้ยหลบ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 โอ้ยว้าย นี่สลายเกราะ เฮ้ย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 ระวังระวังอุ้ย นี่เลือดเหลือ2ยังสู้ได้ยังสู้ได้ สู้สุดใจ มาดิยิงไม่ถึงอุ้ย นี่อุ้ย สงสัยต้องใช้เจ้าแบคทีเรียตัวนี้ แม่เริ่มต้นด้วย โอ้โหใบดาบแบบนี้เลยเพื่อนดูสิบวก stamina เริ่มต้นอุ้ย2เกต โอเคสบายสบายดูพลัง โจ อุ้ยทั้งยิงทั้งฟัน <laughs> อุ้ย นี่มันใบมีดสังหารนี่จุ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 โช โช พลังงานเยอะด้วยโอ้ ไม่กลัวอยู่แล้ว ยิงไม่หยุด เข้าไปฟันโอ้ย โจ เอาดิเอาดิ ระยะใกล้ระยะไกลเล่นได้หมดระยะของกระสุนปืนการโจมตีระยะประชิดมีผลที่กว้างขึ้น โอ้ยดูการฟัน เฮ้ยฟันโคตรกว้าง กระสุนก็น่าจะดีขึ้นด้วยนะอันนี้ละกัน กระสุนติดตาม นี่ชึบประมาณแบบนี้ยิงไปทางไหนก็โดน โอ้ ไม่ต้องกลัวอีกต่อไปว่าจะไม่โดน นี่อุ้ยถ้าเราเล่นแบบว่าฟันเร็วๆนี่ บอกเลยประสิทธิภาพโหดแน่นอนนะผม มาพร้อมกับใบมีดโอ้ยสุดโหดจิ้ว มาแล้วจ้าเจ้าบอส อุ้ย คราวนี้ เป็นตัวที่ดูท่าทางจะโหด เฮ้ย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 จู จู มาเล็งมันเล็งยิง จะพุ่งมาไหมเนี่ย ระวังเพื่อนระวัง เฮ้ยเรามีแบบใบมีดปัดกระสุน โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฟันฟัน ไอตัวเล็กตัวน้อยอย่ามายุ่ง โอ้ย ใจเย็นเพื่อนโอ้ยตายซะ เฮ้ยโหดเอาเรื่องคราวนี้เราจะไม่เล่นแบบแมงกระพรุนแต่จะเป็นเจ้าตัวยาวพร้อมจะติดอาวุธเพิ่มเติมโอ้โหเป็นการวิวัฒนาการเจ้าตัวนี้ให้ใหญ่ยาวยิ่งกว่าเดิมและเราก็จะเอา นี่เป็นปืนเพิ่มครับผมเฮ้ยใช้ได้นี่มีปืนเพิ่ม โอ้ ไปเลยละกันนะเพื่อนเดินทางสู่กระเพาะอาหารกันอีกครั้งหนึ่งมาเลยจ้า โอ้ย ถ้าเป็นเจ้าตัวนี้ไม่ต้องกังวลอะไรทั้งสิ้น โอ้ย มีพลังปัดกระสุนกระสุนติดตามอย่าจิ้ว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 ปัดเข้าไปปัดกระสุนออกให้หมด อุ้ยอุ้ย แล้วก็โจมตีรอบตัวโอ้ยโดนนะผม เฮ้ยอย่าไปใกล้มันมาก บาดเจ็บเลยนะเพื่อน นั่นแหละจิ้ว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 อุ้ย ระวังระวังเอ้ย เดี๋ยวใบมีดอาจจะต้องพัฒนาให้มันแรงขึ้นนะผม นี่ยิงจ่อจ่อหัว โอ้ จิ้ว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  อุ้ย เอ้ยตายหรือยัง แต่ละตัวโคตรถึกอุ้ยห้องบอสแล้วนี่มาแล้วจ้า สำหรับคราวนี้ เจอเจ้าหนอน ในลำไส้อุ้ย ระวังระวัง เอ้ยโอ้ย ระวังเลเซอร์ของมัน นี่ปาดให้มันกระเด็นนะผม โอ้โห เราไม่กลัวหรอกเพราะว่าเรามีพลังใบมีด โจโจอุ้ย อย่ามาใกล้ฉันอุ้ย อย่าหันหน้ามา ระวังระวังโอ้ยพยายามปัดมันให้ติดขอบอุ้ยฟัน ฟันไม่หยุด ไอ้ ตัวขาด เอาละเอาละมันเริ่มจะยิง เริ่มยิงแสงเลเซอร์อีกแล้วอุ้ย ยังไงดีเพื่อนโอ้ย ล่อส่วนไหนมันให้ตายก่อนดี ยิงเข้าไปยิงเข้าไป คอยปัดกระสุน นั่นแหละนั่นแหละ โอ้ยเจ้าตัวบนหรือตัวล่างก็ไม่รู้รีบจัดการมันหน่อยสิ เฮ้ย โอ้โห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  เอาไอ้ส่วน หางมันก่อนโอ้ยโอ้ยเอาเลือดมานี่ติดตั้งอาวุธเพิ่มดีไหมนะตอนนี้นี่ เราต้องมีแบบ โอ้ยทั้งใบมีดทั้งหอก แต่ว่าพลังงานของเรานี่ค่อนข้างจะ อุ้ยเหลือเฟือครับผมเจ้าตัวนี้รอดชีวิตยาวนาน เดินทางมาถึงตับครับผมมาแล้วจ้า ดูสิ ในตับแสนอันตรายโจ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  นี่โอ้โห ฉันเสียบได้ <laughs> มีแววชนะเหมือนกัน ถ้าจะสู้ได้ดุดันขนาดนี้ระวังเพื่อน โอ้โหย เดี๋ยวก่อนเสียบเสียบโอ้ย เราปัดกระสุนมันได้ ค่อนข้างจะเยอะ อุ้ยไม่ยอมให้เลือดฉันมาด้วยนะขึ้นด้านบน นี่ศัตรูคราวนี้ โอ้อันตรายเอาเรื่องอยู่ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ โดนระเบิดไปก่อน แล้วก็เหลือเจ้าตัวนี้สามหาง เฮ้ยไอตัวนี้ก็ใช่เล่นนะเนี่ย ยิงเข้าไป มีการเสกลูกน้องออกมาด้วย โอ้โหโอ้โหตัวมันก็มีหนาม เฮ้ย เข้าใกล้เกินไปแล้ว วิมันเป็นแบบ mini boss ครับผม เฮ้ย เหมือนจะเป็นปืนที่ค่อนข้างจะแรง ต้องมีอาวุธใหม่ครับผม ไม่งั้น ไม่น่าจะไหวฟรึบ แล้วก็มาอัปเกรดที่ อันนี้ละกัน เห็นไหมทุกคน เป็นการยิงแบบ กระสุนออกไปเดียวๆพลังงานก็ค่อนข้าง เฮ้ย สบายๆ เฮ้ย อันนี้เอามาอัปเกรดพลังครับผม ฟรึบ damage จะได้เพิ่มขึ้น แล้วก็เหลืออยู่5ไม่น่าจะพอทำอะไรกันแล้วนะ สู้บอสในตับกันเลยเพื่อน เฮ้ย คราวนี้ห้องบอสโคตรไกล อย่าหูยบอสใหญ่บอสยักษ์ มีหนวดอะไรด้วย เฮ้ย The Wall เฮ้ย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  โชคดีที่เรามีแบบพลังปัดป้องกระสุน นี่หลบซ้ายขวาหลบซ้ายขวา เฮ้ยเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่อุ้ยเลเซอร์ มองดูให้ดีอุ้ย พลังนวดอ้า เฮ้ยโอ้โหเจ็บ ไม่เป็นไรเพื่อนใจเย็นๆเราเน้นยิงกระสุน แล้วก็คอยหลบออกมา เฮ้ยชึบโอ้โห กิ้งหลบไม่ทันโดนหนวดเฮ้ย แล้วหนวดมันแทงโคตรโหด เฮ้ย ยังไงดียังไงดีเพื่อน เฮ้ยจะ ระวังไอ้ โอ้โหโชคดียิงแบบว่าหนวดมันสะท้อนกลับ นี่เอ้ยไม่โดน เหลืออยู่4หลอดเลือด หลบทันอีกโอ้โหหลบได้อีก เฮ้ยโอ้โหอุ้ยโดนหนวดโดนหนวด ใจเย็นใจเย็น เฮ้ยสมาธิดูเป้าหมายอย่างเดียวครับผมมีโอกาส ชนะสูงสุดๆเฮ้ยโอ้ยโดนโอ้โหเลือดเหลือ2ไม่นะเพื่อน เราจะต้องทำให้ดีที่สุด เฮ้ย อย่า มันจะตายอยู่แล้ว โอ้โหโอ้โห กระสุนมันแรงเฮ้ย ยังไงเพื่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหแล้วลายตาไปหมด ไม่ The Wall โอ้โหเกือบแล้วเฉียวเฮ้ยสงสัยต้องมาอัพพวก damage หรืออะไรต่างๆครับผมนี่อัพ damage เสียเลือดไป1อันนี้ก็เสียเลือดไป1ได้ damage อีกเป็นยังไงกันบ้างเอ่ยสำหรับในครั้งนี้เกือบจะชนะเจ้าบอสประจำตับกันแล้วนะตัวโคตรใหญ่โจมตีโคตรโหดนะผมคราวหน้านี่เราอาจจะชนะก็เป็นได้ครับผมต้องไปเตรียมตัวให้ดีกว่านี้ก็สำหรับใครที่ เฮ้ยอยากจะดูตอนหน้านะครับผม อยากจะมาเอาใจช่วยให้พี่สามารถเดินทางต่อไปจากตับได้ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผม คนละนิดคนละหน่อย เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่อาตี๋รีบมาต่อตอนหน้ากันด้วย ในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน ยังไงก็ไว้เจอใหม่ในคลิปหน้า ไปละ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ